สวัสดีค่ะ วันนี้จะเชื้อเชิญทุกท่าน มารับฟังความเรื่อง แข็งจุดอ่อนของชาวลักษณ์เก้าในศาสตร์นพลักษณ์นะคะ อื่นจะพาทุกท่านมารู้จักลักษณะ รวมนะคะของชาวลักษณ์เก้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงจุดแข็งจุดอ่อนอีกทีนะคะ ลักษณ์เก้านะคะ ชื่อผู้ประสานไมตรีนะคะ ในภาษาไทยนะคะ โดย character ของคนลักษณ์เก้าก็จะใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนอื่นนะคะ จนละเลยความต้องการของตนเองไปนะคะ เกิดขึ้นอาจจากอะไรนะคะ อย่างที่ เราอาจจะเคยเรียนรู้กันมาบางส่วนแล้วนะคะว่า ภายใต้พฤติกรรมเนี่ยนะคะ มันจะมีแรงผลักดันซ่อนอยู่นะคะ และแรงผลักดันที่เป็นแรงผลักดันหลักของชาวลักษณ์เก้าก็คือ ความเกียจคร้านนะคะ แล้วก็ความเฉื่อยนะคะ โดยความเกลียด อ่าโทษค่ะ เกียจคร้านแล้วก็ความเฉื่อยเนี่ยนะคะ จะเป็นแรงผลักดันหลักนะคะ ทำให้ชาวลักษณ์เก้าเนี่ยจะมีวิธีคิด ความรู้สึกหรือมีพฤติกรรมหรือความต้องการบางอย่างที่ ปรากฏออกมาจากความเฉื่อยหรือความเกียจคร้านนี้นะคะ เช่น พฤติกรรมก็อาจจะ จะไม่ ความเกียจคร้านทำให้พฤติกรรมของลักษณ์เก้าอาจจะใจเย็นสบายๆอะค่ะ เพราะไม่อยากมีปัญหานะคะ อยากจะใช้ชีวิตชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ หรือไม่ชอบ ไม่ชอบขัดแย้ง ก็มาจากความรู้สึกเกียจคร้านที่จะมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ วิธีคิดอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณ์เก้าก็จะอยากจะมองอะไรทุกอย่างให้เป็นแบบ ง่ายๆ เป็นแบบไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบไปจับประเด็นที่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะคะ แล้วบางทีก็จะมีภาวะตีเบลอไปเลย เพราะว่า ตีเบลอเนี่ยก็ช่วยทำให้ลักษณ์เก้าไม่ต้องไปรับรู้อะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ส่งผลมาจากตรงนี้ค่ะ มาจากแรงผลักดันที่เป็นความเกียจคร้านและความเฉื่อย เพราะว่าไม่ได้อยากไปรับรู้อะไรมากมายนะคะ ฉะนั้นความคร้านและความละเลยลักษณะนี้ค่ะ จึงทำให้ชาวลักษณ์เก้าเนี่ย เลยสิ่งที่เป็นความสำคัญนะคะ ด้วยอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าบางทีอะไรก็ตามถ้ามันชัดเจนไปหมด หรือว่าเห็นความสำคัญของบางสิ่งมากกว่าบางสิ่งเนี่ย จะมีผลทำให้ชีวิตมันไม่ค่อยชิลแล้วนะคะ ฉะนั้นเก้าก็จะจะแบบอยากให้ชิลๆเนาะ อยากให้ชีวิตชิลๆจากความเกียจคร้านความเฉื่อยนี่แหละ ก็อยากให้ทุกอย่างชิลๆเรื่อยๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นพฤติกรรมก็จะออกมาอย่างที่บอกเนาะ ก็อาจจะตีเบลอ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบเห็นความ ความอะไรชัดเจนออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไปแบบสบายๆ ไม่มีปัญหา ไม่อยากให้ใจไปรับรู้อะไรมากมายนะคะ ซึ่งพอมีลักษณะเกียจคร้านและละเลยอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ มันก็จะเกิดประเด็นที่ว่าลักษณ์เก้าก็จะบางทีไม่ค่อยรับรู้ถึงจุดยืนและความต้องการที่แท้จริงของตัวเองนะคะ เพราะบางทีบางการมารับรู้ความต้องการที่แท้จริงหรือจุดยืนของตัวเองเนี่ย มันก็จะทำให้ ไม่สามารถประสานไมตรีได้อะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับจะต้อง มันก็ต้องแบบอาจจะขัดแย้งกับคนอื่นได้เนอะ เพราะถ้าความต้องการและจุดยืนของเราไม่ ไม่ตรงกับคนอื่น ถ้าตรงข้ามกับอีกฝั่งด้วยนะคะ อ่ะ เหล่า เหล่านี้ค่ะ ก็ทำให้ก้าวรู้สึกว่าลำบาก แล้วก็ลำบากใจ แล้วก็อาจจะทำให้บรรยากาศมันไม่ชิลไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ความคิดยึดติดที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าพอแรงผลักดันเป็นความเกียจคร้านและความเฉื่อยนะคะ ความคิดยึดติดที่เกิดขึ้นก็คือการจะกลมกลืนหรือปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นนะคะ หรือพยายามที่จะเอื้อให้คนอื่นรู้สึกแบบ โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่อยากขัดแย้งนะคะ แล้วก็ความที่ก้าวแบบ เอ่อ อยากใช้ชีวิตเรื่อยๆสบายๆเนี่ยค่ะ หลายครั้งก็เลยจะไป หรือหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไม่สำคัญนะคะ จนลืมเป้าหมายที่แท้จริงของตนเองไป คือเหมือนกับ อยากให้อะไรสบายๆ เช่นสมมติต้องทำงาน แต่ว่าก็ไปนั่งเล่นมือถือ ไถๆมือถือไปเรื่อยๆ จริงมือถือดูนู่นดูนี่ดูอะไรสำคัญไหม สนุกไหม อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นเนาะ แต่ประเด็นก็คือแค่อยากจะฆ่าเวลาไปเฉยๆผ่านๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่อยากจะรับรู้อะไรมากนักค่ะ ที่มันเป็นปัญหาหรือต้องไปโฟกัสเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อ ทำให้ลักเก้าเนี่ยบางทีก็ จะใช้ชีวิตเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ลงมือทำในสิ่งที่ควรทำนะคะ ทั้งในแง่ ถ้าในแง่ความสัมพันธ์ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าความเกียจคร้านแล้วก็ความเฉื่อยเนี่ยทำให้เก้าก็ไม่อยากขัดแย้งกับใครนะคะ ก็อยากจะแค่กลมกลืนกับคนอื่นไปนะคะ แล้วพอเวลามีคนอยากให้ช่วยหรือให้ทำอะไรเก้าก็ไม่กล้าปฏิเสธนะคะ เพราะว่าก็ไม่อยากขัดแย้งอย่างที่บอกเนาะ แต่บางทีบางครั้งมันก็มีความไม่พอใจขุ่นเคืองใจได้อยู่นะคะ ว่าเก้าก็จะใช้วิธีแบบ เก็บความรู้สึกโกรธไว้นะคะ ไม่ ไม่แสดงออกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพยายามลืมๆความรู้สึกโกรธไปด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่พบได้บ่อยมากของชาวลักษณ์เก้าคือการหลงลืมตัวเองนะคะ เอ่อ โดยเก้าก็จะหลงลืมจนกระทั่งบางทีก็ละเลยตัวเอง ไม่ดูแลตัวเองนะคะ เอ่อ บางทีแค่เรื่องง่ายๆนะคะ แค่แบบ เอ่อ พาตัวเองไปกินข้าว หรือแค่แบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีเก้าก็ยัง ถ้าไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ลุกขึ้นมาทำนะคะ ก็อยากจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ นอนไปเรื่อยๆ สบายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่บอกว่าชาวลักษณ์เก้ามี ความหลงลืมตัวเองนะคะ บางทีก็ออกไปใน ที่เห็นได้ชัดเจนในชีวิตประจำวันอย่างที่บอกออกไปเนอะ อาจจะละเลยการดูแลตัวเองง่ายๆที่เป็น ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความที่ละ ลักษณ์เก้าละเลยตัวเองไปอย่างที่บอกบางทีก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยนะคะ ทำให้ลักษณ์เก้านี่มีลักษณะคือลังเลใจ สองจิตสองใจ ตัดสินใจยากค่ะ เพราะว่าไม่ทันเห็นว่าจริงๆตัวเองต้องการอะไร เพราะว่าชินกับการที่แบบใช้ชีวิตเรื่อยๆลอยๆอะไรอย่างเงี้ย สบายๆอะค่ะ เลยก็ไม่ ไม่ค่อยรู้อะค่ะว่าความรู้สึกตัวเองจริงๆคืออะไร หรือความต้องการของตัวเองจริงๆคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเวลาต้องเลือกหรือต้องตัดสินเนี่ย ก็จะเป็นความยากของชาวลักษณ์เก้ามากค่ะ เพราะจะไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ บางทีก็ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยดูให้ตัดสินแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตัวเองไม่รู้จะเอาอันไหนดีนะคะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เก้ามีความลักษณะเนี้ยก็อาจจะทำให้เก้าบางครั้งก็ อย่างที่บอกค่ะ มีความเลื่อนลอย ลังเล แล้วก็ไม่รู้จะ จะยังไง โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่ ไม่เอาตัวเองเข้าไปเผชิญกับปัญหาตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหลบไปเลี่ยงมา หรือบางทีก็ ใช้วิธีแบบซุก ซุกหมาไว้ใต้พรมไปเลยอะค่ะ เพราะไม่อยากขัดแย้งนะคะ ข้อดีก็คือเก้าก็มักจะเป็นคนที่ nice นะคะ แล้วก็คนก็จะรักนะคะ เพื่อนๆหรือคนทั่วไปก็จะรัก คนละเก้าเนอะ เพราะรู้สึกเขาเป็นคนใจเย็น เป็นคนอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เป็นคนที่เข้าใจคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บุคลิกก็อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะ เขาก็ดูไม่มาทำร้ายเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะพูดจา เอ่อ ที่เรียกว่าแบบ ภาษาดอกไม้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ ไม่ได้ทำร้ายใจใครนะคะ เพราะว่าเก้าก็ชอบบรรยากาศที่เป็นมิตรไมตรีต่อกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คนที่น่ารักในสายตาของเพื่อนๆ แล้วก็คนที่รู้จักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รับฟังคนอื่นมากๆนะคะ สไตล์ชาวลักษณ์เก้านะคะ แล้วก็บางทีเก้าก็จะไปฟังเสียง เสียงส่วนน้อยด้วยที่ถูกหลงลืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ดังนั้นเก้าก็จะเป็นคนที่ แง่มุมที่จะเปิดใจที่จะฟังเยอะมากนะคะ อันนี้ก็มี ภายใต้ความหลงลืมหรือความ เอ่อ กิเลสอะนะคะ ที่เป็นความเฉื่อยหรือความเกียจคร้านเนี่ยนะคะ ก็ให้มุมที่เป็นความสบายของชาวลักษณ์เก้านะคะ ทั้งด้านที่กับตัวเองก็ ก็มีด้านที่สบายๆเนาะ แล้วก็กับคนอื่นด้วยนะคะ เป็นคนใจดีเนาะ แต่ว่าด้านที่เป็นปัญหาอย่างที่บอกก็อาจจะทำอะไรไม่ชัด แล้วก็ จะงงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลงลืมตัวเองไปนะคะ บางทีก็เลยละเลยการดูแลตัวเองนะคะ นี้เดี๋ยวเรามาฟัง เอ่อ ที่แล้วที่ว่าอะไรเป็นจุดแข็งจุดอ่อนของชาวลักษณ์เก้านะคะ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาฟังจุดแข็งของชาวลักษณ์เก้าก่อนนะคะ เอ่อ ชาวลักษณ์เก้าก็จะมีลักษณะที่ คนทำอะไร เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่ด้านดีของชาวลักษณ์เก้าก็คือ present ก็คือแบบเป็นคนที่ ความเบิกบาน มีความดูแล เอ่อ มีความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ peaceful นะคะ มีความสงบนะคะ แล้วก็จะมีความสงบสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความ เอ่อ โอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนใจกว้างนะคะ มีความอดทนนะคะ มี แล้วก็เป็นคนที่ยอมรับคนอื่นได้มากๆนะคะ คือเขาก็พร้อมจะเข้าใจทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ แล้วก็มี มี มีคนที่ใจกว้าง open mind เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคน เป็นคนที่มีลักษณะเวลาพูดอะไรก็จะรักษาน้ำใจคนนะคะ อ่า มีความเป็นนักการทูตในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คือจะมีความ มีความพูดจาเป็นประสานไมตรีนะคะ ไม่อยากขัดแย้ง ไม่อยากทำให้ใครรู้สึกไม่ดี การใช้ถ้อยคำของชาวลักษณ์เก้าก็จะเป็นใช้ถ้อยคำเพื่อประสานไมตรีนะคะ แล้วก็มีความ empathic ก็คือความเห็นใจคนอื่นนะคะ และมีความ caring ความใส่ใจนะคะ ฉะนั้นด้านดีที่เป็นของชาวลักษณ์เก้าก็คือเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีคนใส่ใจคน เป็นคน open mind เปิดใจนะคะ มีความเป็นนักการทูตนะคะ พูดและประสานไมตรีเนาะ มีความอดทน มีการยอมรับนะคะ เราจะรู้สึกว่าลักษณ์เก้า เวลาพูดคุยลักษณ์เก้าฟังลักษณ์เก้าก็ดู เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ ไม่บัฟเราแน่ๆนะคะ เขาจะไม่ ไม่กดเราลงไปอะค่ะ เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับเนาะ แล้วก็มีความอดทน มากๆนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นคนที่อึด อึดและอดทนมากนะคะ อืม แล้วก็มีความเบิกบานยินดี เวลคัมคนอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่รักนะคะ มีความสงบ แล้วก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ อ่า นี่ก็คือชาวลักษณ์เก้านะคะ ที่เป็นด้านดีเนาะ ด้านที่เป็นจุดอ่อนของชาวลักษณ์เก้ามีอะไรบ้างก็คือ สเปคนะคะ ก็คือมึนเมาเมาเบลอเบลอเนี่ยค่ะ คือความตีเบลอของชาวลักษณ์เก้าก็ ตัวเขาก็งงตัวเองเนาะ คนอยู่ด้วยบางทีก็งงเหมือนกันว่าเก้าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเก้าบางทีก็บอกไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาก็ตีเบลอตัวเองอยู่เนาะ ตีเบลอไปถึงช่องความต้องการก็ไม่ชัดนะคะ เอ่อ แล้วก็ forgetful คือขี้ลืมเงี้ยค่ะ เป็นคนขี้ลืม ขี้หลงขี้ลืมมากๆเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ชาวลักษณ์เก้า เพราะว่าบางทีเหมือนมันเก้ามีความที่เขามีกิเลสคือความ เฉยๆหรือความคล้ายอย่างที่บอกไปเนาะ ก็จะทำให้แบบ บางทีเขาก็จะแบบไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาเป็นคนขี้ลืมเนาะ ลืมนู่นลืมนี่ หรือบางทีเหมือนคนใจลอยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็ stubborn ก็คือแบบเป็นคนดื้อนะคะ เป็นคนค่อนข้างดื้อแบบ คือเพราะว่าจริงๆมนุษย์เราก็มีความต้องการของตัวเองแหละ แล้วก็ก็มีความโกรธได้เนาะ แต่เก้าก็ไม่อยากโกรธ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยากขัดแย้งกับใครใช่ไหมคะ แต่ก็บางทีก็ออกรูปออกเอาเป็นความดื้ออะค่ะ เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากมีปัญหาแบบตรงๆเนาะ แต่ว่าข้างในไม่พอใจไง ก็เลยแสดงออกเป็นความดื้อนะคะ มีความ obsessive บางทีก็หมกมุ่นกับบางเรื่อง หรือครุ่นคิดกับบางเรื่องวนไปวนมา มากๆ เพราะว่าบางทีเก้าก็แบบ คล้ายความที่เขาไม่ชัดนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกเหมือนอาจจะกังวลอะไรสักอย่าง แต่เขาไม่ชัดไง แล้วเขาก็วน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 อยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ เป็นกลายเป็นวนน่ะค่ะ แล้วก็วนเยอะมากด้วย เพราะว่าเขาไม่ชัดว่าเขากังวลอะไรอยู่ มันก็เลยไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้คลี่คลาย ไม่ได้ ไม่สามารถหาทางออกได้เนาะ เพราะเขา เขาก็ไม่ชัดเจนว่าเขากำลังกังวลอะไร แต่เขากังวลเนาะ แล้วมันก็พอหา หาความชัดไม่ได้ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่ ก็เลยแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ก็เลยวนวนวนไปนะคะ ก็จะมีความคิดวนๆ obsessive ได้มากนะคะ แล้วก็มีความดื้อเงียบได้อย่างนะ อย่างที่บอกเนาะ คือเขาก็จะไม่แสดงออกตรงๆว่าเขาโกรธหรือไม่พอใจใช่ไหมคะ มีความ passive aggressive เขาก็จะแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ทำอ่ะ คือบางทีก็เป็นว่า เหมือนหูดับอ่ะ เหมือนไม่รับรู้ เหมือน ก็คือไม่ทำอ่ะ คือตาใสอ่ะ คือเหมือนแบบ เออ ไม่ได้ ไม่ได้แสดงออกว่าฉันจะไม่ทำ ฉันไม่พอใจ ฉันไม่อยากทำ อะไรเงี้ย ไม่แสดงแบบ ไม่ได้ออกมาแบบนั้น แต่ว่า คือพูดไปเหอะ ทำ อะไรเงี้ยค่ะ ก็มากระตัดการรับรู้ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เออ หรือว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่า assertive คือไม่แสดงความต้องการของตัวเอง ก็คือกลายเป็นว่าคือ เอ่อ แทนที่สมมุติว่ามนุษย์เราก็จะมีความคิดเห็นได้เนาะ แล้วก็ ที่ไม่แสดงความต้องการของตัวเอง หรือไม่บอกว่าจริงๆตัวเองต้องการอะไร ก็คือพยายามไม่ ไม่อยากขัดแย้งใช่ไหมคะ ก็อัน ก็คือแต่บางทีเนี่ย การยิ่งทำอย่างนั้นมันทำให้คนอื่นก็ไม่เข้าใจว่าก้าวต้องการอะไร อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ปัญหามันยิ่ง ยิ่งเยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะ เพราะเขาไม่แสดงออกมาตรงๆเนี่ยค่ะ ก็เราก็พยายามไม่แสดงออกให้ใครรู้ว่าตัวเองกำลัง คิดอะไรรู้สึกอะไรหรืออยากทำอะไรนะคะ คือเก็บ เก็บ เก็บไว้อะนะคะ ซึ่งบางทีเก้าหลายคนเขาก็รู้สึกอึดอัดนะคะ ที่เขาไม่สามารถแสดงความต้องการของตัวเองได้นะคะ เขา เขากลัวขัดแย้งนะ หรือว่าเวลาพูดออกไปแล้วพอคนแบบ ฟังเขาสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ สมมติเขาพูดไปครั้งนึงแล้วคนท่าทีแบบไม่ค่อยได้ฟังเขา เขาก็จะไม่กล้าพูดต่อแล้วนะคะ เพราะว่าปกติเขาก็ไม่ค่อยกล้าแสดงความเห็น ฉะนั้นถ้าสังคมที่เขาอยู่ด้วยยิ่งดูไม่ค่อยฟังเขาเนี่ย เขาก็จะยิ่งไม่กล้าพูดนะคะ มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้มันจะยิ่งไกลเข้าสู่ด้านที่เป็นปัญหาของชาวลักษณ์เก้าคือยิ่งไม่พูดออกมาแต่เก็บกดไว้ในใจ แล้วก็บางทีก็เป็นความโกรธที่ถูกเก็บไปเรื่อยๆจนกลายระเบิดอะเนาะ บางทีเก้าก็กลายเป็นระเบิดได้เลยเนาะ เวลาที่แบบรู้สึกโกรธจัดๆแล้วคุมตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ self forgetting ก็คือหลงลืมตัวเองเนี่ยค่ะ ทำให้เก้าบางทีก็เลยไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างที่ควรเป็น ปล่อยปละละเลยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีเรื่องพวกนี้ก็ลามไปถึงคนใกล้ตัวด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เก้าบางทีจะรู้สึกว่าคนใกล้ตัวเหมือนตัวเขาอะค่ะ ฉะนั้นเขาก็ปฏิบัติตัว ปฏิบัติกับตัวเขา ปฏิบัติกับคนอื่นที่อยู่รอบตัวที่ ที่เป็นคนใกล้ชิดอะเหมือนเหมือนกัน คือหลง คือเราหลง หลงลืมตัวเองไปแล้วไม่พอเขายังหลงลืมคนใกล้ตัวไปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขาบางทีก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจคนใกล้ตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะไปแคริ่งคนไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าไม่ทันได้ใส่ใจคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็การที่โอนอ่อนผ่อนตามคนเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ ก็ก้าวก็เลยไม่ จริงๆข้างในเขาอึดอัดนะ เพราะจริงๆเขาก็อยากจะทำอะไรอย่างที่เขาอยากทำ อยากเป็น หรืออยากแสดงความคิดเห็นเนาะ แต่ว่าเขาไม่ ไม่ทำไง พอไม่ทำเขาก็อึดอัดอยู่ข้างใน แต่พูดออกไปแล้วถ้าคนไม่ฟังเขาก็จะไม่กล้าพูดต่ออย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ยืนยันออกไปว่าเฮ้ยฉันต่อให้คนอาจจะยังไม่ฟังฉันในครั้งแรก ฉันก็จะลองพูดรอบสองรอบสามรอบสี่อะไรเงี้ย เผื่อคนจะฟังเขาจะไม่เป็นแบบนั้น หรือว่าพูดไปแล้วครั้งสองครั้งคนไม่ฟังเขาก็จะไม่พูดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแล้วเขาเออทำทำไปละกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ใช้คำว่าไม่เป็นไรหรอก ก็โอเคแหละอะไรเงี้ย มันก็จะกลับเข้าสู่โหมดเดิมก็คือก้าวก็ไม่ได้แสดงความต้องการตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วลึกๆข้างในบางทีถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วเก็บกดไปเรื่อยๆก็กลายเป็นความโกรธสะสมนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นด้านที่เป็นด้านจุดอ่อนของชาวลักษณ์เก้านะคะ อ่ะ ทีนี้ ทั้งสองด้านเนาะ ด้านบวก ด้านจุดแข็งและจุดอ่อนเนี่ยในลักษณ์เก้าทุกคนก็จะมี ได้อยู่แล้วเนาะ แต่มันขึ้นกับระดับการพัฒนานะคะ ลักษณ์เก้าที่เติบโตเนี่ยก็จะมีด้านที่เป็นด้านดี นะคะ ที่จะจะแสดงออกออกมาได้ได้มากนะคะ ได้มากเช่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมเนี่ย ลักษณ์เก้าที่เติบโตก็จะออกมาในเชิงด้านด้านดีซะเยอะ เป็นจุดแข็งแสดงออกมาได้เยอะนะคะ อาจจะมีด้านที่เป็นจุดอ่อนอยู่บ้างเนาะ แต่ว่าก็จะมีปริมาณน้อยนะคะ อ่า ว่าถ้าลักษณ์เก้าที่ยังไม่ค่อย ที่ภาวะยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่เนี่ย ด้านที่เป็นปัญหาจะออกมาเยอะมากนะคะ อ่า มากกว่า ใช้คำว่ามากกว่า แต่มนุษย์เราทุกคนก็มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนเนาะ แต่สัดส่วนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นกับระดับการพัฒนาของ ของคนแต่ละคนเนาะ เพราะแต่คนแต่ละคนก็มีวุฒิภาวะไม่เหมือนกันนะคะ งั้นสรุปนะคะ จุดแข็งของชาวลักษณ์เก้าก็คือมีความเบิกบาน คนที่เบิกบานเป็นคนสบายๆนะคะ เป็นคนสงบ เป็นคนอบอ้อมอารี เป็นคนอดทน เป็นคนยอมรับสิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะ มีความเป็นนักการทูตนะคะ ประนีประนอม เป็นคนใจกว้าง เป็นคนเห็นใจคนอื่น เป็นคนแคริ่งใส่ใจนะคะ แต่ด้านที่เป็นปัญหาก็คือด้านมีความมึนๆงงๆเยอะนะคะ มีความหลงลืมง่ายนะคะ ขี้หลงขี้ลืม มีความดื้อนะคะ มีความหมกมุ่นครุ่นคิดวนไปวนมานะคะ อ่า มีความโอนอ่อนผ่อนตามคนอื่นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนบางทีก็หลงลืมว่าจะต้องทำ อ่า ทำในสิ่งที่ควรทำอะเนาะ อืม ก็ไม่ ไม่ยืนอยู่บนจุดยืนที่ควรเป็นนะคะ ก็คือ อ่า คนอื่นว่าอะไรก็ว่ากัน บางคนถ้าเป็นนักบริหาร บางคนที่เป็นลักษณ์เก้าถึงขนาดที่ว่าเอา เอางาน เอ่อ โทษนะคะ ถ้าระหว่างงานกับคนเนาะ คือเอาคนอย่างเดียวแล้วทิ้งงานนะคะ คือเอา เอาคนไม่เอางาน ซึ่งจริงๆมันควรจะเอาทั้งสองอย่างเนอะ ทั้งงานทั้งคนใช่ไหมคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าถ้าต้องมีความขัดแย้งก็เอองานช่างมันละ เอาคนไว้ก่อนเพราะอยากได้ไมตรีนะคะ แต่ความจริงหลายๆครั้งก็จะเสียเรื่องงานไปเลยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้น ก็จะกลายเป็นว่าไม่ ไม่ ไม่พอดีอะนะคะ อ่ะ เพราะว่า เพราะว่าพยายามอดอ่อนผ่อนตามกับคนนี่แหละ จนบางทีไม่ได้อยู่บนจุดยืนที่ควรเป็นนะคะ แล้วก็มีความดื้อเงียบนะคะ passive aggressive อาจจะแบบดื้อตาใส บอกไป เขาบอกไปก็ไม่ได้ ไม่ได้เถียงแต่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็หรือบางทีก็หูดับไปเลย ไม่รับรู้เป็น เขาเรียกว่ามี skill แกล้งตายนะคะ คือแบบเหมือนไม่รับรู้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตีมึนไปนะคะ judgmental ด้วยนะคะ บางทีก็ตัดสินอยู่ในใจนี่แหละ แต่ไม่แสดงออกนะคะ แล้วข้างในก็มีความโกรธที่สะสมอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ unassertive ก็คือแบบไม่แสดง ไม่ ไม่บอกว่ามัน เราเองก็มีความต้องการหรือมีจุดยืนที่อยากจะ อ่า อยากจะให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เก็บ เก็บไปเนาะ แล้วก็เกิดปัญหาที่บอกเป็นความอึดอัด แล้วก็ self forgetting คือหลงลืมตัวเอง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ความหลงลืมตัวเองก็มีปัญหาเยอะทั้ง การไม่ดูแลตัวเอง แล้วก็การหลงลืมตัวเองของก้าวบางทีก็ไป ตามไปถึงการหลงลืมคนใกล้ตัวด้วย ก็คือไม่ได้ใส่ใจหรือดูแลคนใกล้ตัวนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จบ เรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนของชาวลักษณ์เก้านะคะ และในแง่การเติบโตนะคะ ก็จริงๆของชาวลักษณ์เก้าเนี่ย การกลับมารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ และจริงๆช่วงเวลาที่ก้าวโกรธนะ เวลาที่ก้าวรู้สึกโกรธเป็นเรื่อง เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ก้าวจะไม่ชอบอารมณ์โกรธนะคะ เพราะมันทำให้ไม่สามารถประสานไมตรีได้นะคะ แต่ว่าภายใต้ความ รู้สึกโกรธนี่แหละ มันซ่อนความต้องการอยู่นะคะ ฉะนั้นถ้าก้าวกลับมารับรู้ว่าเวลาที่โกรธเนี่ย เรากำลังต้องการอะไรเนี่ย อันนั้นแหละค่ะ คือจังหวะที่ก้าวจะเติบโตนะคะ เพราะก้าวจะเริ่มรู้ว่าจริงๆเรากำลังต้องการอะไรอยู่นะคะ เอ่อ หัวใจเราตอนเนี้ยมีอยู่นะ แล้วเรากำลังรู้สึกนะ รู้สึกไม่โอเคด้วย เออ มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าก้าวกลับมาฟังหัวใจตัวเองนะคะ ตอนที่รู้สึกโกรธ ก้าวจะรู้จักตัวเองมากขึ้นมากนะคะ แล้วก็มันจะลดอาการตีเบลอลงไปนะคะ แล้วก้าวที่เติบโตก็จะเป็นก้าวที่เห็นและเข้าใจความต้องการของตัวเองเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ก้าวกลับกลับมาที่จะรักและเมตตาตัวเอง ซึ่งเป็นคุณธรรมเติบโตของชาวลักษณ์เก้านะคะ ค่ะ ก็ เอ่อ วันนี้ก็ขออนุญาตจบเท่านี้นะคะ ก็คงจะพอเห็นภาพลักษณ์เก้า เห็นจุดแข็งจุดอ่อนที่ ดันด้วยกิเลสคือความเกียจคร้านนะคะ ทีนี้ในเรื่องของนพลักษณ์เนี่ยกิเลสมันจะไม่ตรงไปตรงมาเนาะ ความเกียจคร้านของชาวลักษณ์เก้าเนี่ย เขาไม่ลักษณ์เก้าจริงไม่ใช่ลักษณะ คือดูภายนอกจะไม่ใช่คนขี้เกียจไม่ทำอะไรนะคะ เก้าจริงทำอะไรเยอะนะ แต่แค่ไม่ค่อยได้ทำเรื่องของตัวเอง เขาก็จะทำให้คนอื่น เพราะคนอื่นไหว้วานอะไร เขาก็จะขัดไม่ได้ก็ไปทำ แต่ว่าถ้าเรื่องตัวเขาหรือคนใกล้ตัวบางทีเขาเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ฉะนั้นก็มันมาจากเหตุที่แบบอยากจะไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเกียจคร้านความเฉื่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันก็แสดงออกเนาะ ทีนี้ถ้าการเติบโตอย่างที่บอกเนาะ ก้าวที่รู้จักตัวเอง เข้าใจความต้องการของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเองเนี่ย ก็จะทำให้ก้าวได้ หาตัวเองเจออะค่ะ เพราะก้าวนี้แหละที่ยากที่สุดคือการหาตัวเอง แล้วก็จังหวะที่ก้าวเห็นตัวเอง เห็นความรู้สึกตัวเองนะคะ อาจจะภายใต้ความโกรธ เห็นความต้องการของตัวเองภายใต้ความโกรธเนี่ย นั่นแหละค่ะ คือเติบโตของก้าว คือก้าวเริ่ม จับตัวเองได้นะคะ ไม่ใช่ไร้รูป ไม่ใช่ไม่รู้สึก จริงรู้สึกนะคะ แต่หาไม่เจอ ฉะนั้นจังหวะที่โกรธเนี่ยจะเริ่มหาตัวเองเจอนะคะ อันนี้แหละเป็นประตูนะคะ ถึงการเติบโตของชาวลักษณ์เก้านะคะ ก็ฝากบทความนี้ไว้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังนะคะ แล้วก็ อ่า ชาวลักษณ์เก้าก็สามารถที่จะให้ความเห็นเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ